ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง เรื่องจะกี่ภพขอจบที่เธอ เป็นเรื่องราวของวิญญาณสาวที่ผูกจิตไว้กับคนรักใน อี พี สิบ ตามมาฟังกันเลยค่ะ คุณคือหลานสะใภ้ของคุณปู่เจ้าของวังนี้ ชายหนุ่มคาดเดาเอา สถานที่แห่งนี้ก่อสร้างด้วยวัสดุคล้ายทองคำทั้งหลัง เรื่องมันยาว ให้ความจำของคุณวัดคืนมาก่อน แล้วฉันจะเล่าให้คุณฟัง มีเรื่องหนึ่งที่ฉันจะบอกคุณก็คือ ฉันไม่ใช่หลานสะใภ้ขององค์ปู่ใหญ่ มนตราปิยนาคี ค้อนใส่นวัดโดยไม่รู้ตัว คุณพักให้สบายเถอะมีข้อห้ามอยู่หนึ่งข้อ นาคสาวจ้องมองไปที่เขา ห้ามคุณออกจากถ้ำนี้ เอ้ย วังนี้เด็ดขาด ถ้ายังต้องการมีชีวิตอยู่ นวัดจ้องตอบดวงตาดุดันแบบนี้ เขาเคยพบเจอที่ไหนหนอ คุณชื่ออะไรจะได้เรียกขานกันถูก นาคสาวพูดสั้นๆว่า เรียกฉันว่ามนตราก็ได้ค่ะ นวัดอ้าปากค้าง ฉันจะมาปรากฏตัว ทุกครั้งที่คุณเรียก นวัดรำพึง หญิงสาวลึกลับคนนี้นอกจากจะร่องหนหายตัวได้แล้ว ยังอ่านใจคนได้อีก น่ากลัวจริงๆ ร่างงดงามหายวับไป มนตราปิยนาคีไปนั่งอยู่หน้าปากถ้ำ หลบหน้านาคผู้พ่อและแม่ที่เฝ้าถามถึงวัชรนาเคนนาคราช สามีของเธอ ที่โดนเธอตบตาให้แต่งกับนางมนุษย์ผู้นั้น นาคสาวไม่ได้พบกับวัชรนาเคนนาคราช ไม่มีใครรู้ว่าสามีตัวจริงของเธอ คือนวัด มนุษย์ผู้ชายที่ตามเธอมาถึงวังบาดาล จะมีผู้รู้เพียงคนเดียว คือองค์ปู่ใหญ่ หูของเธอได้ยินเสียงเรียกของนวัด คุณมนตราผมอยากอาบน้ำ เหนียวตัวจังครับ จบคำพูดห้องน้ำพร้อมใช้ ปรากฏอยู่เบื้องหน้าชายหนุ่ม ขอบคุณครับคุณมนตรา นวัดอ้อยอิ่งอยู่นานกว่าจะออกมา ผมไม่มีเสื้อผ้า ขอชุดหล่อๆเหมาะกับผมสักสี่ห้าชุดนะครับ อ้อ ชั้นในผู้ชายด้วยครับ มนตราหมั่นไส้เธอจึงเนรมิต ให้คล้ายห้องนอนของเขาที่มีของที่นวัด อยู่ทุกอย่างในโลกมนุษย์นั้น รำคาญไม่อยากพบเจอ เธอยังเจ็บใจไม่หายที่นวัดทำร้ายเธอในวันนั้น และแล้วเรื่องราวของนวัดก็รู้ถึงหูพญานาคองค์อื่นๆ โดยเฉพาะนาคสาววัยรุ่นลูกพี่ลูกน้องของมนตรา ได้ข่าวว่าเจ้าพี่มนตราซุกมนุษย์ ชายรูปงามไว้กินคนเดียวไม่แบ่งเลยนะคะ มายารัศมีนาคี กล่าวไม่จริงจัง เจ้าอยากไปปฏิบัติพัดวีเขาก็เชิญ แล้วนำอาหารไปให้มนุษย์นั้นด้วย นาคสาวผู้น้องมองดู สำรับอาหารอย่างเอ็นดู ข้าวมันไก่น้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุป ทุเรียนน้ำแร่ หน้าตาดีจัง มายาในร่างเนรมิตที่งดงามไม่แพ้มนตรานาคสาวเคาะประตูห้องก่อนจะปรากฏกาย ให้ชายหนุ่มเห็น ฉันเป็นน้องสาวของเจ้าพี่มนตรา นำอาหารมื้อเย็นมาให้เจ้าชื่ออะไรนะ ผมชื่อนวัดขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ เออ แล้วคุณมนตราเจ้าพี่ บ่นว่าน่ารำคาญจริงเลยมอบหน้าที่ดูแลคุณวัดให้มาหยาดูแลแทนค่ะ คุณเป็นแฟนของเจ้าพี่หรือคะ มายารัศมีนาคีถามโพร่งออกมาจนนวัดตกใจรีบบอกปัดอย่างไว ผมเพิ่งเจอเจ้าพี่คุณที่นี่ครับ มายายิ้มสดใส งั้นเรามาเป็นแฟนกันนะคะ นวัดตะลึงในความแก่นแก้วของเธอ ผมไม่อยากเสี่ยงคดีพรากผู้เยาว์ คุณอายุเท่าไหร่กัน นาคสาวค้อนให้ อายุสิบหกปี เต็มวันนี้ ฉะนั้นโปรดอยู่ให้ห่างๆผมไว้ครับ บอกพี่คุณด้วย ผมจะฟ้องปู่คุณที่บกพร่องในหน้าที่ แล้วยังใช้น้องสาวอายุต่ำกว่าสิบแปดมาให้ปรนนิบัติแทน มายาตะโกนก้อง พร้อมกระทืบเท้าจนพื้นห้องสะเทือน เยอะเกิน หุ้มทองคำมาหรือไง ชิ ไปก็ได้ เป็นอะไรหรือน้องพี่ มนตรายิ้มยิ้ม เมื่อเห็นนาคผู้น้องหน้าหุบงอง้ำ เจ้ามนุษย์นั่นน่ะสิเยอะเกิน เธอทำปากยื่นปากยาว แล้วยังขู่จะฟ้องปู่ใหญ่ ที่พี่ละทิ้งหน้าที่ ใช้ไม่ได้ อันหลังนี่มายาตีไข่ใส่นิดหน่อย ผิดคาดคิดว่าเจ้าพี่จะโกรธแล้วโวยวาย มนตรานอนเล่นอยู่บนเตียง ไม่สนใจแต่กำลังดูอะไรบางอย่าง นาคสาวนำมือถือติดมือมาด้วย มันเป็นของน้ำมนต์ เธอเปิดดู ภาพถ่ายของนวัดที่ถ่ายคู่กับน้ำมนต์ในอิริยาบถต่างๆ มีแต่ภาพหวานปกติ ไม่มีฉากรักอะไรบนเตียงเลย แม้แต่หอมแก้มกัน มนตราค่อนในใจ คงจะบูชาเธอไว้บนหิ้ง มายาเบื่อแล้วขอไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า นาคสาวรุ่นคืนร่างเป็นพญานาคสีทองตัวจิ๋ว ชูคอเลื้อยไปอย่างรวดเร็ว นวัดจามถี่ๆ โบราณว่าไว้ กำลังมีคนบ่นถึง นวัดมีภาพหนึ่ง แวบเข้ามาในหัวของเขา ใบหน้าสวยงามยิ้มเศร้าๆ เรียกชื่อเขา คุณวัด คุณวัด กลับมา กลับมา จากนั้นความทรงจำทุกอย่างก็พลั่งพลูออกมาจากหัวของเขา จนเขาต้องใช้มือกุมหัว นอนดิ้นไปมา ภาพเบื้องหน้า หญิงสาวคนที่เขาบีบคอในเรือสปีดโบ๊ทก่อนเกิดคลื่นยักษ์ ยินดีด้วยที่คุณจำทุกอย่างได้แล้ว คุณนวัดรู้สึกเสียใจในการกระทำที่รุนแรงต่อสตรีเพศ ผมขอโทษครับ คุณมนตรา ผมอยากทราบรายละเอียดทุกอย่าง ทำไมคุณจึงมาสิงร่างแฟนของผม แล้วยังเรื่องแต่งงาน คุณยอมเป็นภรรยาของผมจริงๆ ผมก็หลงคุณจนไม่ลืมหูลืมตา รู้สึกละอายใจต่อคุณ และรู้สึกผิดกับน้ำมนต์ที่นอกใจเธอ ผมเสียใจ มนตราปิยนาคีเจ็บในหัวใจ ทุกอย่างเป็นเพราะฉันใช้มนต์เสน่หากับคุณ ทำให้คุณคิดว่าฉันคือคุณน้ำมนต์ที่คุณลุ่มหลง มีความต้องการนั่นก็เพราะเสน่ห์ แต่ที่ฉันยอมเป็นของคุณก็เพราะว่าฉันรักคุณตั้งแต่แรกเจอ ฉันยอมละทิ้งคู่พญานาคและส่งคุณน้ำมนต์แฟนคุณเข้าพิธีแต่งงานแทน และฉันเชื่อว่าป่านนี้เจ้าพี่วัชระนาเคนนาคราชคงได้เธอเป็นภรรยาแล้วกระมัง แฟนคุณออกใสซื่อและบริสุทธิ์ผุดผ่อง เจ้าพี่คงหลงเสน่ห์เธอจนโงหัวไม่ขึ้น นวัดรู้ความจริงแล้ว หัวใจเขาแตกสลาย นึกชังน้ำหน้านาคสาวตัวต้นเหตุ ชายหนุ่มกำมือแน่น พูดแบบไม่มีเยื่อใย ถ้าจะกรุณาช่วยพาผมกลับโลกของผมด้วยเดี๋ยวนี้ ผมไม่อยากอยู่กับคนไม่ใช่สิ พญานาคเลือดเย็นเช่นคุณ มนตราปิยนาคี น้ำตานาคสาวพรั่งพรู ชายคนนี้ช่างใจดำกับเธอเหลือเกิน เขาไม่แม้แต่จะชายตาแลเธอ มนตราปาดน้ำตาทิ้ง พูดเสียงปกติว่า เดี๋ยวนี้คงไม่ได้ต้องรอองค์ปู่ใหญ่อนุญาต เพราะท่านเป็นคนช่วยคุณไว้ สิ้นเสียง ร่างนาคสาวก็หายไป เสียงฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าดังเป็นระยะ มนตราในร่างเดิมร่ำไห้เป็นสายฝน ความโกรธแค้นกลายเป็นเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังก้องบาดาลสามวันสามคืน กว่านาคสาวจะสงบอารมณ์ลงได้ เมื่อไฟราคะโทสะโมหะจางลง มนตราปิยนาคีตัดสินใจหนีจากวังบาดาลตรงไปยังโลกมนุษย์ ไปบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ในป่า โดยใช้ร่างเนรมิตมนตรา ในป่าแห่งนั้นนาคสาวพบกับพระอริยสงฆ์สูงวัยจึงขอเป็นศิษย์ดูแลอุปถาก วังบาดาลโกลาหล ท่านพ่อท่านแม่ของมนตราปิยนาคีไปถามหาลูกสาว ตั้งแต่แต่งงานกับวัชรนาเคนนาคราชแล้ว ไม่เห็นหน้าลูกเขย แล้วจู่ๆลูกสาวก็หายตัวไป บิดามารดาของวัชรนาเคนไม่พอใจ จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ฝ่ายพญานาคสีทองเพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้ไป และประกาศยกเลิกการแต่งงานหรือหย่าขาดจากกันตัดความสัมพันธ์สิ้นเชิง วังบาดาลที่เย็นดุจน้ำแข็งกลับกลายเป็นร้อนระอุราวกับทะเลทราย พ่อหนุ่มเตรียมตัวกลับสู่โลกของเจ้าในวันพรุ่งนี้ เสียงของปู่ใหญ่ดังเตือนโดยไม่เห็นตัว ครับคุณปู่ นวัดดีใจที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติเสียที ก็ส่งเสียงเรียก คุณมนตรา พรุ่งนี้ผมจะกลับบ้านแล้วลาก่อน เงียบไม่มีเสียงตอบรับ สามวันที่ผ่านมา มีแต่หนุ่มรุ่นรุ่นหน้าตาดีมาส่งอาหารคาวหวานและผลไม้อีกทั้งน้ำดื่ม เขาคล้ายหุ่นยนต์ไม่พูดไม่จา เมื่อเสร็จภารกิจร่างนั้นก็หายไป รุ่งเช้ามีหนุ่มคนเดิม พาเขาไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง ให้หลับตาเมื่ออยู่ในน้ำ จู่ๆความรู้สึกของนวัดก็ดับวูบลง แสงสีทองเจิดจ้า ณ คฤหาสน์ใหญ่โตของวีนัส ร่างบอบบางของน้ำมนต์ในชุดเดรสสีชมพูสดใส มัดผมไว้ต่ำๆ ใบหน้างดงาม มองดูวัชรนาเคนนาคราช ประคองร่างวีนัสลงจากรถกระบะ เชิญครับคุณน้า วีนัสคิดถึงนวัดเหลือเกิน ขอบใจมากนะพ่อวัชระ หนูน้ำ มาแวะกินน้ำกินท่าก่อนจ้ะ บ่าวไพร่วิ่งออกมาต้อนรับ คุณท่านทุกคนดีใจที่นายหญิงกลับมา บ้านช่องใหญ่โต แต่เงียบเหงา ขาดความอบอุ่นไร้ชีวิตชีวา นวัดคล้ายถูกจับเขวี้ยงมาจากที่ไกลแสนไกล แล้วหล่นตุบลงมา ทุกสายตาต่างเห็นแสงสีทองโผล่มาจากพื้นพร้อมร่างของนวัด เขามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ภาพแรกที่เห็นแม่ของเขา ถัดมาคนรักหรืออดีตคนรัก แล้วชายคนนี้ใครกัน รูปงามราวเทพบุตร พบกัน อี พี หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบนิยายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครๆนะคะ ขอบคุณค่ะ